โอ้
มาห้อยนะ
เข้าเลยเข้าอย่างเดียวสวยแข็งสวย
แข็ง
ร้อยเมตร โอ้สะท้อนดาบ
เฮ้ยปั้นแม่งเดินมานี่เลย ผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้ว
เฮ้ย
มันตีปั้นกันอยู่
ไอ้หอยหอยตีผมเออ
ปั้นหน่อยปั้นหน่อยปั้นหน่อย พี่ตูนมาช่วยแล้วพี่ตูนพิษ
เอา หันลงแต่ดาบไม่ดาบไม่ทันนะ
โอ้โหเฮีย
เฮ้ยตีดิ เอาโหกอเมาส์
ถอยมา
มามา ลองปั้นมาลองปั้นนะ โอ้โหเฮียเอ้ยลงไปดูสิบสอง
อ่ะ ไม่แก้
แข็งให้หน่อยไว้สัตว์
อ่าเฮียเออสะท้อนดาบ
ตีปั้นตีปั้นผมตีปั้นอยู่
ไปถอยมา
เขาเลยเขาเลย
วัดเก้าวัดเก้าวัดเก้าตายปะตายปะ
ตาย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 
Maakham พิษสวย
สวย
สาย สาย
อืมคิมไม่ตาย
เฮ้ยไอ้หลามตายปะ
ตาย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  มา
สวยแข็งสวย
สวยเจม
โหเข้าบ้านเยอะ
ทำไมสกอร์กูมันไม่ขึ้นวะไอ้เหี้ย
โดด
เฮ้ยแบ่งมึงดิแบ่งมึงเฮ้ยโอ้โห มาพิษก่อนเฮ้ยพี่ก้าเฮ้ย
นี่ไงอย่าห้าวไอ้สัตว์
โอ้
ดับคอยความมั่นดาบนะ
ยามตีแรงกันวะ
ตาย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 
หอยหอยคืออะไรหอยอาดหอย
ปั้นปั้น
ตาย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 
โอ้วิ่งนานจังวะ
มาแล้วมาแล้วมา
พี่ดับดับดับ
ไอ้เหี้ยตัวแม่งจนได้ไอ้สัตว์
ปั้นปั้น
พี่อาร์มระวัง
หลังหลัง
ปั้นมันหน่อยดิ
เออเหือ
ตัวนึง
เฮ้ยสี่หมื่นหกไม่ตาย
พี่ก้าแวะปั้นมันหน่อยดิ
แล้วหนึ่งพี่พี่อยู่ในบ้านมันหรือว่าหมด
โอ้
โอเค
แทงเข้าให้มาดิมาไอ้พิษไอ้พิษ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แกอยู่ ตุนแกอยู่ ปั้นมันปั้นมันปั้นมัน
มีกูตามมีกูตาม มีเหี้ยแข็ง
อ่ะแล้วมันย้อนกลับมาทำไมวะ <chuckles> พอคลิกกลางคืนแล้วมันชอบถอยหลังใช่ไหมหอยมานะคลิก
สวย
โอ้โหแม่งไม่ตีธรรมดา
ไอ้ปกรอดิรอให้หมดดิปก
อีหนูทำอะไรพี่
Maakham ลบลบ Maakham ลบก่อน
ทำอะไรพี่อีหนูนินสมัครเล่นไอ้สัตว์
ที่ปานครบพินไม่ตายอ๋อเฮียแดงกูหมด
นินสมัครเล่นไปเฮียไป
แดงกูหมดที่ในตอนนี้วะ
โอ้โหบ้านเยอะบ้านเยอะ
ไอ้ยอดหน้าไอ้เฮียธนู
แก้วสอง
บ้านเยอะเลยผมเกิดบ้าน
โอ้ยกด เอฟ หนึ่งมันติด เอฟ สอง กูเปิดไอ้นี่อยู่กันอ่ะยิงด้วย
ไอเกมแดงแล้วข้ามบ้านไปเลย
ออกมาออกในบ้านเลยด่วนเลย
บ้านเคลียร์เปล่าวะ
ผมหลังปอม
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เติ้ลทำลายเติ้ล
ตูนแก้แล้ว
แข็งเออแต่ตีนี้ไม่โดนเลยเฮีย
นี่เราไม่ได้เข้าบ้านหรอกถ้ากูเฝ้าอ่ะ
เหมือนมันเฝ้าบ้านเหมือนกันนะหรือมันทำแดงวะ
ทำแดง
โอ้ยต้องวงฟ้าเยอะ
จัดไป
ตูนเอาตูนตีไข่วะทำไมผมไม่เห็นวะ
แดงในบ้าน
ฟ้าไง
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ไอ้เฮียตีนินไม่โดนเลยวะ
ตายปะ
ตีโดนแต่มันไม่ตายเลยไอ้เหี้ย
ไม่เหลือ
ตีโดนแต่มันไม่ตายไงแต่กูตีไม่โดนเลยไงหลบหลีกด้วย
เอ้ยดาบนั้นคือสนองกับใครวะน่ะ
บางไปสัตว์ไอ้บางไปไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลไอ้อ้ำ
คือตรงนั้นนะ
ตายดิตาย
คนเยอะให้กิดแองเนาะ
โอ้โห
อยู่ตรงนั้น
แทงเข้าไปสัตว์
เฮ้ยโปกเตะตายดิวะโปก
อือหือไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว
มาแล้วล่ะมานะ
สวย
เนี่ยนิ่มอยู่ตรงนี้นิ่มยังโดนพิษอ่ะ
วิทย์แม่งไกลจัดเลยอ่ะ
เออมันมี
ผมวิ่งห่างออกมาประมาณเกือบสองช่วงตัวแม่งยังโดนพิษเลย
ก็ล่วง
พุ่งได้เออพุ่งได้เหรอ
แทงเข้าไปเหี้ย
ถอนแน่เลยเอาไม่ถอนมันอยู่ข้างล่างบันไดก็บนบันไดแล้วข้างล่างยังโดน
ไม้สาดไว้ไม้สาดไว้สาดไว้
โอ้ทนพิบัติไม่ไหวไม่ไหว
เนี่ยปิดไม้ตั้งนานพี่
โอ้โห
ปกโยนเกม
พี่เห็นว่าปกปิดไมค์ตั้งนานแล้วล่ะ
มีหันมีหันในบ้าน
หอยซ้ายหอยซ้าย
โอ้โหไอ้เหี้ยกลางไอ้ตรงตรงข้างนอกกลางไม่โคตรเยอะเลย
แก้ไขได้บ้างวะเนี่ยไม่เห็นไขเลย
มาดิมาดิ
เกินนอกมาหน่อยเกินนอกมาหน่อยพิษบังพิษ
จัดไปน้องชายจัดไปน้องชาย
ไปหมด
โอ้โหทำให้ตายแล้วหง
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
ลูกแก้วผมไม่คืนมันเลย
ลุยลุยลุย
ไม่ใช่ปิดหมด
แล้วก็โดนล้าแต่เด็ก
โอ้เอ้ย
เข้ามาทำ
โอ้โหเฮียในบ้านเป็นล้าน บ้านมันเป็นล้านเลยเฮีย
เหี้ยบ้านมันอย่างเยอะอะไรสักมันไม่อยู่บ้านเราแล้วเหรอ
แหล่
เข้าไม่ได้เลย
นินอยู่บ้านเราไงพี่ตัวอื่นอยู่บ้านมัน
บกไล่เตะแม่งให้หมดดิ
พร้อมพิษสวย
พยายามอยู่
แกไปไหนอดแทงเลยไหมไง
ได้แล้วปิดทั้งหมดแล้ว
มาเลยดิวัดจ้า
ดง
มาแล้วนะ
อยากสะท้อนว่ะฟาด
ไอ้เหี้ยแก้แก้
ตายตายตาย
ตายตาย
ล้ามล้ามล้าม
ตายตายสวยงาม
โอ้ยสิบสอง
เอ้ากูโดนเหี้ยแล้ววะ
ไอ้ผิดตายพี่
พี่กายตีเออสวย โอ้โหไอ้เฮียโดนคูณสี่หมื่นก่อน
ไปมาก่อน ตรงนั้นมันยังอมตะอยู่
แข็งแล้วก็มาติดสิบสองตายฮะ
เออ
อะไรกูหมดวะ
เออ วันนี้ก็หายไปสองร้อยป่ะ
โอ้โหฟันเยอะฟันเยอะ
รับสกินหรือเปล่า
บัฟเออบัฟปีสกินยังมีอยู่ปะ
ถ้าถ้าหายไปสองร้อยก็ใช่แล้วแหละ
โดนพิษตายห่าให้หมด
โอ้โหไอ้เฮียตีเกินเลือดกูไปสองพัน
พี่มายิงพี่มายิง
หอยมาด้วยนะ
โอ้ยวิ่งเข้าบ้างหมด
ตายตายตายหมด
เอ้า
พี่กายพี่กายสวยไปต่อพี่ก็
เฮ้ยผมว้า
แข็ง
เฮ้ยว้า
แข็งมากกว่ากวางกินตา
โอ้โห
โอ้โหเจอแม่งแข็งว่ะ
บับ
แข็งบ่อยเกิน
บับละบับละ
ลามลาม
กูยังไม่แข็งเลยเนี่ยไอ้เฮีย
เฮ้ย
อ่ะถอน
ไม่หยุด
ไปต่อไปต่อ
หนึ่งตัว
เอ้ยที่ทำงานทำไมอ่ะ
โอ้ยบ้านอย่างเยอะเลย
เข้าเข้าบ้านเยอะมากวิ่งเลยไปหมดเลย
ดาบดาบตาย
ว่ายืนกดเกอร์ตรงนี้ทำไมเนี่ย
เฮ้ยผิดผิดผิด
ทวนทวนทวน
มันเข้าไปอีกเยอะเลยพี่
มาละไอ้บังไอ้บัง
ร้อยผมแข็ง
ไม่อยู่แล้วไหลพายไปดิครับ
ไปที่หนึ่ง
ไหลพายออกก็แตก
ตีหมอกไม่โดน
เอ้าลำโพงโอ้โห
เอามา
แข็งปุ๊บปานเต็มหัวเลย
ล่วงไปดิทวนไอ้เติ้ลไอ้เติ้ล
โอ้ยเหี้ยสิบสองอีกโอ้ย
แทงเข้าไปมันโดนพิษอยู่ไอ้เติ้ลน่ะแย่ละ
โอ้โหระบบขึ้น
ช่วยอยู่พี่โอ้ยสิบสอง
กูน้ำตาจะไหลเหี้ยสกอร์กูดีจัด
อุ้ยเหี้ยแข็ง
เอ อสวย
ไอเอสเปรสโซ่ก่อน
โอ้ไอหอยมุ่ง
คุยน้องกูไอ้สัตว์
โอ้คิดเออ
กรีดโอ้โหไม่ทัน
มาแล้ว
แทงเข้าไปเหี้ยพินกระโปกหมา
ฟังมามาแล้วดาบคนละทีนะคลิก
เอ้ย
แทงเข้าไปทวน
โดนพิษพี่
ไปเด้ไปเด้น้องชายไปกระโหนกไอ้เหี้ยมันทำเป็นตลก
เฮ้ย
โอ้กูไม่ตายเหี้ยคุยกูตายเลย
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
คุยมันช้าไปไอ้โปกไอ้เหี้ย
กูรอดเว้ย
เอาเรียกว่าให้โอกาสคน
เอสเปรสโซ่แม่งแข็งดีผ่าน
ให้โอกาสมันได้สวนหน่อยดิพี่
โอ้ไอ้เหี้ยปรสิตไม่ติดกันดีจังวะไอ้เหี้ย
เอ้า
กล้าสู้มันเออ
พี่มาช่วยด้วยพินตามตูด
โอ้โห
เตะยอดหน้าพินไอ้เหี้ยไอ้ถอน
โอ้โห
อุ้ยไอ้เหี้ยตีกระหนกสี่หมื่นกูตายก่อน
ไอ้เหี้ยติดปรสิตอีกแล้ว
โอ้โหเหี้ยแล้วหัน
อะไรนะ
สองตัว
สามสามกันไป
แก้แล้วแก้สิแก้แก้แก้
โอ้โหแข็งโอ้เอ้ยมาแข็งตอนหน้านิน
โอ้ไม่แก้นี่
กิดตบกิด
มาเร็วมาล่อซื้อให้ก่อน
กิดตบ
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่แดงไอ้สัตว์เอ้ย
ตูนทวนแทงแทง
โอ้โหถอนไอ้สัตว์
อยู่เฉยๆสิเออสะท้อนสองตัวเลยแล้วเมื่อกี้
เจ็ดหมื่น
เอ้ยกูเอฟหนึ่งนานแล้วนี่ช่วยแบบ
ไหนวะไอ้เหี้ย
นัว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 
นั่นแหละมันจะได้ไม่ต้องเข้าบ้าน
เกือบแล้วผม
พอเข้าบ้านจะโหสนุกตีหมอเพลินหมอมัน
ขอพิษอีกสวยครับ
โอ้โหอย่างเยอะ
ช่วยแล้ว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 ช่วยอยู่พี่ดีมเออสวย
เหี้ยนี่วิ่ง
โอ้ยสามหมื่นไม่ตาย
มีหลัง
มีฮันอยู่
โอ้โห
เตะยอดหน้าเลยหอย
อะไรวะ
โหแก้ว
แข็งไม่ดีอ่า
แก้วผมแม่งไปไหนหมดก็ไม่รู้
เติ้ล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 ไปไหนเติ้ลสะท้อนแล้วเติ้ลโอ้ยสันตะคูไอสัตว์มานี่ดิมา
พี่ดิมลำโพงอยู่
สองช่วยด้วย
โอ้โดนแข็งแรง
ลำโพงอยู่ซ้าย
ตรงกลางอีกเป็นสิบตัว
เอ้ยโดนแทงอื้อหือบ้านเยอะพี่บ้านเยอะ
มึงทำอะไร
ได้แล้ว
เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์คิดว่าไอ้ไม่
ไอ้เหี้ยตีแต่หมอไอ้สัตว์โดนพี่มายิงล่วงหมดเลย
อ้าวยังอยู่มีบังอยู่โอเคปอดก้ามา
เลดแมชชีน
ตายตายปะ
เจอทวนคู่ไปสัตว์
กิดกิด
ควยลำโพงลำโพงลำโพงอะไรลำโพง
โอเค
นี่สันคูไอสัตว์มา
สะท้อนเหรอ
อื้อหือ
โอ้โห
โอ้โหโดนมังกรกินหมี่
ตายสิบตัวเลย
เออไม่ตาย
โอ้ยแข็ง
ตรงกลางตรงกลาง
ข้างมาหมด
บ้านแล้วเอาตรงกลาง
ปิดไป
แม่งลูกแก้วก็ไม่ค่อยจะมีไม่คืนไม่กู
รีบใส่
อื้อหือ
รีบใส่
มันบลิงก์มา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยเฮียอยากจะวิ่งเล่นทางอยู่นั่น อ้าวถอน
อื้อหือ
โอ้ถไปไหนอะ
นี่บอกนี่ผมตี
อืมห้าหมื่นห้ากูไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่ข้างเฉยๆเอามา
อย่าโดนโอ้โหตอนมันแข็งนี่มันมี damage เลยเหรอ
แก้อยู่ไม่ยม
ขอบคุณครับ
แก้ไม่ยมเลยนี่
เดี๋ยวมันจะเข้ามาอีก
โอ้เหี้ย damage ก่อนแท้
แก้วผมหน่อยไม่ทัน
หมดแล้ว จบแล้ว
เดี๋ยวอะไรวะยี่สิบวิเอง
ดูตรงไหนมันมีวิบอกด้วยเหรอ
ต้องเปิดพี่เปิดในคอมอีกสามสิบวิ
อ๋อ เปิดเองก็เหรอ
ใช่ต้องเปิด
ในเกมไม่มีบอกใช่ไหม
ในเกมไม่มี
ๆอ้าวแล้วกูโดนอะไรตายอ่ะ
ก็ไอ้เหี้ย
ช้าไปอะน้อง
ตัวเดียว
ไปสิบวิสิบวิ
อื้อไอ้เหี้ยกูยิงมาสี่หมื่นเก้าเวลาไม่ตายแทงกูตายกูจะรู้อ่ะ
ขอหน่อยตัวสุดท้าย
มันแข็งมันแข็งแข็ง
ทำไม
นี่แน่
ไอ้หอยสุดท้ายดิสัตว์เอ้ยจบซะก่อน
เอออ้าวเฮียเด้งไปที่สามว่ะเพลิน
เอ้าไอ้เหี้ยหมอสึกมันหลุดเหี้ยอะไรตอนสุดท้ายเนี่ย
ๆวอลมันเกินไงวอลมันเกิน